วันนี้เอาเสื้อไปแจกครับ นี่ทั้งหมดสามตัวครับวันนี้ ซื้อ ใส่ไปนี้ กันเลย
คนแรกที่สั่งเสื้อกับเราไว้นะครับ บ้านอยู่ไม่ไกลครับ นี่เป็นน้องส่ง พัสดุนะครับ เป็นลูกค้าที่ที่ สักลายกับเรา
มา
นี่ครับ
แขนยาวนะหมาย
แต่แนวมีอยู่
มา
เดี๋ยวสั่งมาใส่แต่เจ้าของก่อน
ลอง มา
เสร็จแล้วก็มอบเสื้อครับ ก็ขอน้องเขาถ่ายรูปด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อครับ ที่เห็นนี่ก็เป็นหมาของเราเองครับ ชอบวิ่งตามนะครับ รำคาญมากครับ แต่ละวันแต่ละมื้อ เดี๋ยวเราจะ เอาไปให้อีกหนึ่งท่านนะครับ เป็นพี่ชายที่เคารพ อีกหนึ่งคนนะครับ จะเป็นใครเดี๋ยวไป รับชมดูนะครับ ไปกันเลยครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนหลัก เข้าในตัว อำเภอ บ้านดุงนะครับ สองข้างทางก็จะเป็น บ้าน เรือนนะครับ ก็ตอนเย็นครับ เวลาเลิกงาน รถก็เยอะ นิดนึงนะครับ ใน เขต ตัวอำเภอ นะครับ เราก็ ขับไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบครับ ไปเรื่อยๆ ชมบรรยากาศ สองฝั่งทาง ในอำเภอบ้านดุงก็เป็นอำเภอเล็กๆครับ มีที่เที่ยวที่ขึ้นชื่อก็คือคำชะโนดนะครับ ฝั่งขวามือลงไปนะครับ เป็นถนนคนเดินนะครับ ตลาดตอนเย็นมีทุกวันนะครับ เราก็เข้ามาโซนด้านใน พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองปู่ศรีสุโธคำชะโนดนะครับ ฝั่งซ้ายมันจะเป็นลานกีฬานะครับ ให้ออกกำลังกาย ถนนเส้นนี้ก็จะตัดเป็นถนนหลังศาลนะครับ ตรงเข้าไป ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับ ฝั่งซ้าย ก็มีที่ออกกำลังกายให้ด้วยนะครับ นี่เป็นโซน นี่ครับ ที่ว่าการอำเภอบ้านดุง ตรงนี้เลยครับ เราก็จะลัดเลาะไปตามทาง เข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ด้านหลังที่ว่าการอำเภอก็จะเป็นอีกชุมชนหนึ่งครับ ตรงนี้แหละครับ ที่ผมจะเอาเสื้อไปให้พี่ชายอีกหนึ่งท่าน รถเยอะนะครับ ก็ขับรถระมัดระวัง เราก็จะตัดตรงเข้าไปนะครับ ชุมชนบ้านดุงน้อยครับ ก็มีคนมาวิ่งเยอะครับ สองข้างทาง พื้นที่ตรงนี้ฝั่งขวามือครับ ที่เห็นเป็นรั้วนี่ก็คือเทศบาลนะครับ ส่วนเทศบาลอำเภอบ้านดุงนะครับ ก็มีคนมาออกกำลังกายเยอะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ฝั่งซ้ายมือนี่ครับ จะเป็นร้านค้าขายของชำไพบูลย์การค้านี่ครับ ก็จอดถามดู เผอิญว่าพี่แกไม่อยู่ครับ เราก็จะมาชมวิวครับ รอพี่เขากลับบ้านนะครับ แล้วก็มาถ่ายรูป มาดูวิวนาเกลือนะครับ เป็นอีกหนึ่งที่นะครับ ที่สวยงามครับ นาเกลือนี่ก็คือขึ้นชื่อของ อำเภอบ้านดุง อีกหนึ่งอย่างนะครับ ถ้ามาบ้านดุงแล้ว ไม่ซื้อเกลือบ้านจากบ้านดุงนะครับ แสดงว่า มาไม่ถึงบ้านดุงนะครับ อ่า วิวพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ นี่เลยครับ สวยงามครับ อันนี้ น้ำลงนะครับ ก็ ให้ชมวิวครับ นี่สองข้างทาง ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็เก็บภาพ บรรยากาศวิว นาเกลือมาฝากนะครับ สวยงามนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ชมวิวเสร็จก็ น่าจะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา กลับ นะครับ
ไปกันต่อครับ
เอาเสื้อไปให้
วิว
เดี๋ยวเราก็นั่งคุยเล่นกันสักพักหนึ่งก็
วิวนาเกลือครับ
เดี๋ยวค่อยกลับบ้านนะครับ
สวยงาม
ไปกันเลยครับ ก็เรียบร้อยครับ มอบเสื้อให้พี่ชายก็ มาแล้วครับ เราก็กลับบ้านครับ เดินทางกลับบ้านกันต่อครับ ก็จะเป็น ช่วงเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้
พ่อไปไหน
ก่อนกลับนะครับ เดี๋ยวเราจะพามา ชม ในเขต ของตัวเทศบาลนะครับ โซนนี้ก็ ที่ว่าคนมาวิ่งเยอะๆนะครับ นี่ครับ วิ่งรอบเทศบาลนะครับ ขับเข้าไปเลยครับ คนก็เยอะนะครับ รถนี้ก็จะเป็นรถของผู้มาออกกำลังกายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปวันนี้ก็ ขับรถชิวๆเหมือนเดิมครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ